จัดเต็มรำแก้บนเพื่อลูกหลังลูกชาย 10 ขวบคว้าแชมป์โลก เรียกได้ว่าล่าสุดเปิ้ลจูนแต่งชุดรำแก้บนจัดเต็ม หลังจากน้องออก้าลูกชายคว้าแชมป์โลกเจ็ตสกีที่สหรัฐอเมริกา 27 ตุลาคม 2565 หลังจากน้องโอก้า นคราศิลาชัย เดินทางไปแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลก ณ เมืองเลคฮาวาซู รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา แล้วสามารถคว้าแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในโลกกลับมาได้ ล่าสุดพ่อเปิ้ลนาคอนและแม่จูนกษมา ก็พากันมาแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ ลานพระพรหม โรงแรมเอราวัณ สี่แยกราชประสงค์ ที่เคยบนไว้ว่า หากลูกชายได้แชมป์กลับมาจะมารำแก้บน เมื่อลูกชายสานฝันได้ดั่งใจแล้ว เปิ้ลและจูนจึงรีบเคลียร์คิวงาน แต่งองค์ทรงเครื่องในชุดรำเต็มยศ ไปร่ายรำในท่าต่างๆ ตามที่ได้ฝึกฝนมา รำได้อย่างอ่อนช้อยและสวยงาม เพื่อแก้บนตามที่ขอไว้ โดยมีน้องออเกรส ลูกสาวคนเล็กตามมาให้กำลังใจอีกด้วย